สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมเนนะครับผมในวันนี้ผมจะมาสอนเซตปืน SMG นะครับว่าคุณจะเซตปืนประมาณไหนดีนะคะและรูปแบบการเล่นจะเป็นยังไงบ้าง ก็ปืนหลักนะครับผมแนะนำเป็น qxr นะครับด้วยความที่มันเป็นปืน meta นะครับในซีซั่นที่ 13 เนี่ยผมจึงค่อนข้างแนะนำมากๆเลยด้วยความที่มันมีความแม่นยำเมื่อเล็งยิงฮะตอนเล็งยิงเนี่ยถือว่าสูงมากๆเลยนะใช้ได้ตั้งแต่เนี่ยใกล้ถึงกลางเลยเนี่ยจริงๆเกือบไกลก็พอใช้ได้นิดนึงอยู่นะครับแต่ผมก็แนะนำให้อยู่ระดับกลางก็เพียงพอแล้วนะครับผมซึ่งในส่วนของการแต่งปืนเนี่ยผมมีคลิปสอนแต่ง qxr ไปแล้วใช่ไหมครับเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆนะครับผมโอเคนะครับหลังจากที่ ติดตั้งอุปกรณ์หลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับผมแนะนำอาวุธรองเนี่ยเป็น.50 GS นะครับผมทำไมถึงเป็น.50 GS ใช่ไหมครับเพราะว่าในบางจังหวะฮะเราแบบกระสุนหมดนะฮะใช้ปืนหลักจนกระสุนหมดแล้วอะฮะจังหวะนั้นเนี่ยเราถ้าเสียเวลา reload มันจะช้าไปฮะเราเปลี่ยนปืนขึ้นมายิงต่อเลยดีกว่านะครับผมซึ่งปืนที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะดีที่สุดในทุกๆเรื่องนะฮะคือปืน.50 GS ฮะด้วยความที่มันมีความแม่นยำที่สูงมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ควบคุมปืนดีด้วยนะครับอัตราลั่นกระสุนกับ damage ค่อนข้างจะสุดยอดมากๆเลยนะครับแถมถือ2กระบอกได้ด้วยยิ่งดีใหญ่เลยฮะซึ่งในส่วนของการแต่งปืน.50 GS นะฮะผมก็มีคลิปเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับสามารถไปดูได้นะครับว่าควรจะแต่งยังไงดีก็ทิ้งลิงก์ไว้เหมือนเดิมนะครับผมโอเคนะหลังจากที่ติด qxr กับ.50 GS ไปแล้วฮะต่อไป Operator Skill นะฮะในส่วนของ Operator เนี่ยผมค่อนข้างจะแนะนำเป็น Hive นะครับทำไมผมแนะนำเป็น Hive เพราะว่ามันจะทำให้เราสามารถกดดันศัตรูในจุดจุดหนึ่งได้ สมมุติว่ามันมีทางออกอยู่4ทางใช่ไหมหรือ3ทางในด่านนั้นเนี่ยถ้าเรากด Hive ในจุดจุดนั้นไปเนี่ยเราจะสามารถป้องกันศัตรูมาจุดจุดนั้นได้เลยนะครับหรือว่าวางดักในจุดที่ศัตรูต้องวิ่งมาแน่นอนก็จะทำให้เราไม่ต้องไปกังวลในจุดจุดนั้นมากนะครับข้อเสียคือศัตรูอาจจะยิงไอ้ที่จุดที่เรายิงไปได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังหน่อยแต่ด้วยความที่เราเล่น SMG ใช่ไหมครับพยายามเดินให้ตลอดนะครับ พยายามเดินนะเพื่อที่จะเราจะได้ทำเกมให้มากที่สุดนะครับแต่ถ้าถามว่านะครับไม่ติด Hive ได้ไหมได้ฮะก็ไปติดPurify ปืนไฟก็ได้นะครับหรือว่า จะติด Gravity Spike ก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อที่จะทำ damage ให้ว่องไวที่สุดในระยะใกล้นะครับอันนี้ก็ให้ลองเลือกกันดูนะครับว่าคุณชอบแบบไหนกันนะครับแต่โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมค่อนข้างจะแนะนำ Hive นะครับ กับ Purify แค่2อันนี้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะติดตั้ง Hive นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูนะครับเพราะว่ามันจะช่วยในหลายๆเรื่องเลยนะฮะในการดักจังหวะของเราได้นะครับหลังจากที่ถัดไปแล้ว3อย่างนะครับต่อไปนะครับอุปกรณ์ระเบิดนะครับ ระเบิดเนี่ย ผมแนะนำอยู่ 2 อันฮะคือ Frag Grenade นะครับกับ Molotov นะครับถามว่าทำไมนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราสามารถคุมจังหวะในพื้นที่นั้นได้นะครับแต่ถ้าสมมติเป็น trip มาอย่างนี้ใช่ไหมครับมันถามว่าคุมได้ไหมมันค่อนข้างจะคุมยากนิดนึงนะครับเพราะว่าศัตรูไม่เหยียบโดนเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าสมมติใครมี Thermite นี่ผมแนะนำให้ติด Thermite เลยนะครับแต่ผมไม่มีไงผมเสียดายมากเลยถ้ามีก็ให้ติด Thermite ไปนะครับเพราะมันจะดีมากๆเลยนะไปเกาะพื้นที่ไหนแล้วก็สร้างความเสียหายในพื้นที่นั้นได้เลยนะครับโอเคฮะแต่ผมมีแค่ Molotov ผมว่าเลยติดตั้ง Molotov ไป Molotov นะฮะจะช่วยในเรื่องของ คุมพื้นที่ในจุดจุดหนึ่งทำให้เราสามารถไปบุกอีกจุดจุดหนึ่งได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างเช่นว่าคุณปาไปด้านซ้ายฮะแต่คุณไปขวา และศัตรูที่อยู่ฝั่งซ้ายฮะจะชะลอเพราะว่าเห็นระเบิดไฟนะครับหรือใช้ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเราคาดเดาแล้วว่าศัตรูต้องมาแน่นอนคือปาดักรอเลยฮะคือปาดักไปเลยแล้วคราวนี้ศัตรูก็จะเดินมาโดนแน่นอนฮะแล้วเราก็ดักรอยิงศัตรูที่เดินผ่านไฟมาครับผม จะมีการใช้งาน2รูปแบบนะครับผมต่อไปนะครับถัดจากระเบิดเป็นในส่วนของระเบิด Tactical นะครับระเบิด Tactical ผมแนะนำเป็น EMP นะครับถามว่าทำไมผมถึงแนะนำเป็น EMP ใช่ไหมครับเพราะว่าสมมุติเราเสียท่าหรือเข้าไปกลางเกมอย่างเงี้ยฮะเวลาเราเจอป้อมปืนอย่างเงี้ยป้อมปืนคือสิ่งที่แบบโอ้สร้างความน่าหงุดหงิดใจให้หลายๆคนได้เลยใช่ไหมครับการที่คุณพก EMP ไปเนี่ยจะทำให้คุณสามารถทำลายป้อมปืนได้ในทันทีเลยฮะคือคุณปาไปบริเวณป้อมปืนแบบป้อมปืนก็จะพังไปในที่สุดนะครับผมแต่ถ้าสมมติใครที่ไม่ได้อยากจะเป็นสายกันพวก score streak นะครับก็ให้ไปติด Concussion Grenade นะครับก็จะทำให้ศัตรูสับสนฮะเวลาศัตรูโดนนะฮะคือโดนปั๊บศัตรูก็จะงุนงงฮะแล้วก็จะเซเดินช้าลงด้วยนะครับผมก็แนะนำระหว่าง2อันนะครับคือ EMP กับ Concussion เดี๋ยวผมติด Concussion ให้ดูนะครับว่ามันจะประมาณยังไงนะครับหลังจากที่ติดตั้งไปแล้วนะครับทั้งปืนหลักปืนรอง Operator Skill แล้วก็ระเบิดทั้ง2อย่างนะฮะต่อไปคือไปในส่วนของ skill นะครับ skill นะครับผมแนะนำอยู่3อันนะครับอันแรกคือ Lightweight นะครับสำหรับคนที่ชอบเดินบุกทำเกมนะครับ Lightweight คือที่สุดนะเพราะว่าคุณจะสามารถวิ่งเร็วกว่าปกตินะครับตกจากที่สูงก็ damage ที่ได้รับลดลงนะครับซึ่งการวิ่งเร็วขึ้นนะฮะมันจะทำให้เราสร้างจังหวะได้มากขึ้นมากๆนะสามารถไปถึงจุดจุดนั้นก่อนศัตรูได้นะครับผมเห็นไหมว่ามันสร้างจังหวะเยอะมากจริงๆอีกอย่างหนึ่งคือ fast recover นะครับจะทำให้อัตราการฟื้นฟูเลือดของคุณเนี่ยสูงเร็วขึ้นนะครับคือรวดเร็วขึ้นซึ่งมันจะมีประโยชน์อย่างมากเวลาคุณบวกอยู่ใช่ไหมครับแล้วคราวนี้เกือบตายฮะคุณก็ฟื้นฟูเลือดแล้วเพื่อที่จะไปบวกศัตรูต่อไปนะครับผมซึ่งมันจะค่อนข้างเป็นสายที่ไม่ได้เน้นบุกบวกขนาดนั้นฮะคือจะเป็นสายที่บุกแล้วก็พักแบบหนึ่งจะประมาณอย่างนั้นนะครับผมอีก skill หนึ่งที่ผมแนะนำนะครับคือ Tactician นะครับจะทำให้เกิดมาแล้วมีอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับผมหรือจะเป็น Restock ก็ได้นะครับเพราะว่า Restock ก็จะรีอุปกรณ์ทุกๆ 25 วินาทีคือใช้ได้เหมือนกันนะครับคือ 2 อันนี้นะครับใช้ได้ทั้งคู่เลยมันจะทำให้ระเบิด Concussion นะฮะ คือโหดขึ้นเยอะมากเรียกได้ว่าสามารถทำให้ศัตรูมึนงงแบบ หลายช่วงครับแนะนำเลยนะครับสำหรับ Restock ไม่ก็ Tactician สำหรับคนที่ต้องการจะสร้างความปั่นป่วนในเกมนะครับผม2 skill นี้คือที่สุดเลยแต่โดยส่วนตัวผมนะฮะต้องบอกว่าโดยส่วนตัวนะเพราะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ปาระเบิดมากเท่าไหร่นะครับเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะติดตั้ง skill Lightweight นะครับผมถัดไปนะครับ skill สีเขียว skill สีเขียวนะครับผมแนะนำอยู่ 3 อย่างเช่นเดียวกันอย่างแรกคือ Walter นะฮะจะทำให้สามารถเก็บกระสุนได้คือผมเป็นสายที่แบบบางทีหวงกระสุนฮะกลัวกระสุนหมดอ่ะผมก็เลยเอา Walter ไปนะครับ skill ถัดไปนะครับที่ผมจะแนะนำถัดจาก Walter นะครับคือ Ghost ฮะ Ghost นะครับจะทำให้ UAV ของศัตรูไม่สามารถมองเห็นเราได้นะครับคือศัตรูเปิด UAV มาฮะคือไม่มีทางเห็นเราแน่นอนฮะเวลาใช้ Perk Ghost นะฮะมันจะทำให้ไม่เห็นเราในจุดแผนที่ฮะปกติมันจะเห็นจุดแดงๆใช่ไหมถ้าเป็นศัตรูแต่ว่าถ้าเราติดตั้งอยู่เนี่ยศัตรูจะไม่เห็นนะครับอีก skill หนึ่งนะครับ นี่ฮะผมแนะนำ Cold Blood ครับผมถ้าสมมติคุณเลือก Cold Blood ใช่ไหมครับคุณจะปลอดภัยจากป้อมปืนที่เรียกว่า 100% เลยฮะถ้าสมมติคุณเลือก Cold Blood เนี่ยแล้วคุณเอาระเบิดเนี่ยฮะ Concussion ไปเนี่ยโอ้โหคือ combo ที่แบบที่สุดของที่สุดนะฮะเรียกอย่างงี้ก็ว่าได้นะ <laughs> มันคือ combo ที่ทำให้คุณสามารถปั่นป่วนศัตรูได้ง่ายมากๆฮะถามว่าทำไมมันถึงปั่นป่วนเกมใช่ไหมครับเพราะว่าคุณมีระเบิด Concussion นะครับที่จะคอยปาใส่ศัตรูเพื่อที่จะทำให้ศัตรูมึนงงแล้วเนี่ยแล้วคุณยังไม่ต้องติดเนี่ยฮะแล้วคุณยังไม่โดนล็อกเป้าจาก score streak ทั้งหลายด้วยเนี่ย มันจะทำให้คุณมีความคล่องตัวมากขึ้นเยอะมากนะในการบุกยิงครับแต่ก็เสียอย่างที่ผมบอกว่ากระสุนมันก็จะมีจำกัดนะครับผมซึ่งอันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนนะครับว่าชอบแบบไหนกันนะสำหรับผมผมค่อนข้างจะกลัวกระสุนหมดมากๆเลยนะครับผมแต่คนอื่นอาจจะไม่กลัวกันนะครับก็ให้ลองติด Cold Blood นะครับแล้วก็ติดระเบิด Concussion ไปนะครับจะช่วยได้เยอะมากๆเลยนะถัดไปนะครับถัดจาก perk เขียวไป perk ฟ้าครับ perk ฟ้านะครับผมแนะนำอยู่ 3 อย่างด้วยกันอีกแล้วนะครับอย่างแรกคือ Hardline นะครับเหมาะสำหรับสายบุกทำเกมมากๆเลยนะครับถามว่าทำไม Hardline ถึงสำคัญนะครับเพราะว่ามันจะเพิ่มคะแนนจากการสังหารศัตรูมา 25% เลยนะครับซึ่งคะแนนตรงนี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อ Score Streak เราด้วยนะครับซึ่ง Score Streak เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบรรยายอีกทีนึงนะครับว่าควรจะติดตั้งประมาณไหนบ้างถัดจาก Hardline นะครับต่อไปคือ Tactical Mark ครับจะทำให้สมมติศัตรูปา Concussion มามันจะลดระยะเวลาส่งผลเราไป 40% เลยฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับคือ High Alert ฮะเวลาเราบุกยิงใช่ไหมครับแล้วศัตรูเล็งมาเนี่ยมันจะขึ้นแดงๆเป็นส้มๆมานะครับหน้าจอกับกระพริบนะถ้าศัตรูอยู่ด้านหลังเราอะแล้วเล็งเรามานะครับก็จะทำให้เราคล่องตัวแล้วก็รู้สึกตัวได้ทันนะครับว่าเฮ้ยศัตรูอยู่ข้างหลังนะแล้วเราก็หันหรือแบบหาที่หลบนะครับผม อันนี้ก็ต้องเลือกกันนะครับว่าชอบแบบไหนโดยส่วนตัวเนี่ยผมจะชื่นชอบ Hardline มากๆฮะ อันนี้ก็คือเซต SMG ที่ผมแนะนำนะครับว่าลองใช้แบบนี้ดูนะครับ มันจะเป็นยังไงบ้าง ก็ Operator Skill แล้วก็ระเบิดแล้วก็ Perk นะครับ ผมก็อธิบายไปแล้วนะครับว่าสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามรูปแบบที่ผมบอกนะครับ โอเคฮะ ต่อไปไปดูส่วนของ gameplay กันเลยดีกว่านะครับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่อง perk กับอุปกรณ์เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาขยายความอีกทีหนึ่งในคลิปอื่นนะครับผม ก็จะเจาะลึกไปเลย แล้วแบบคนที่อยากรู้ก็จะทำคลิปเจาะลึกให้เลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปไปดูในส่วนของ gameplay กันเลยดีกว่านะครับ ไปเลย โอเคครับเจอมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมอยู่ในโหมด 10 10 นะครับผมโอ้ยผมบอกได้เลยว่ามันแน่นอนฮะ ปึ๊บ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 โอเค เห็นไหมอันนี้คือน้องลิโตะนะฮะใช้ Thermite ก็จะทำให้สร้างจังหวะมากๆเลยนะฮะเพื่อดักศัตรูนะครับผมปึ๊บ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 เนี่ยฮะระเบิดไฟก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมว่ามันจะอาการศัตรูนะครับในจุดจุดนั้นนะครับ โอเคนะ โอเค เปิด UAV ไป มันจะทำให้เราสามารถใช้ Score Streak ได้เร็วขึ้นนะครับ การที่เราติดperk Hardline มานะ ชึบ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  ปึ๊บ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 อุ้ยศัตรู โอเคฮะ หลังจากที่เราบุกยึดทุกอย่างนะครับ เรากด Score Streak เนี่ย SAM Turret นะครับ จะทำให้เราไม่ต้องกังวลมากนะครับ เวลาศัตรูมี UAV หรืออะไรเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถป้องกันได้นะครับ เพราะ ไอ Score Streak อันนี้เนี่ยจะคอยทำลายยุทธวิธีทางอากาศให้นะครับผม ฮึบโอเคฮะ ถือว่าว่องไวมากๆเลยนะครับเนี่ยฮะ แล้วก็ Lightweight นะฮะ skill perk แดงจะทำให้เราสามารถวิ่งว่องไวมากๆเลยนะครับชึบชึบชึบ อุ้ย ชึบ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  อุ้ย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 น้องดิโตะต่อหน้าพี่เลย โอเค ถึงเวลาของระเบิด Concussion แล้ว โอเค เห็นแดงๆชึบปึ๊บ โอเคฮะ โอเคกระสุนหมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อุ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห กระสุนหมดปั๊บผมตายปั๊บเลยเขินเขิน <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับ โอเคฮะ ตอนนี้สามารถใช้ Operator Skill ได้แล้วนะครับชึบชึบนี่ฮะ ดูนะ อุ้ย โอ้โห โอ้โห ยังเยอะนะครับ โอเค ผมวางไว้ตรงนั้นเพื่อดักศัตรูนะครับผม เห็นไหมว่าถ้าสมมติศัตรูอยู่แถวนั้นเนี่ย ก็จะโดนตอมตายกันเรื่อยๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะครับ ชึบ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 อู้ โอเคครับ ชึบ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 อุ้ยกระสุนหมดชึบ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  โอเคฮะ จบเกมไปที่เรียบร้อย สรุปคือยังไม่จบครับ มันเพียงแค่ครึ่งแรกเท่านั้นเอง <laughs> อุ้ยเขินเขินมาแนะนำบางทีก็เดินพลาดซะได้นะครับผม โอเค ไม่เป็นไรนะชึบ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 โอเค จะเห็นได้นะครับว่า SMG ไม่ได้เหมาะกับการยิงระยะไกลอยู่แล้วนะครับ ก็ตะกี้ลองให้ดูเนี่ยฮะ skill Lightweight จะทำให้เราสามารถมาถึงพื้นที่ต่างๆ ได้รวดเร็วขึ้นนะครับ เห็นไหมว่าแป๊บเดียวผมก็โอ้ชิบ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 แป๊บเดียวเนี่ยผมก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ โอ้ยศัตรูเยอะมากเลยแป๊บนึงนะครับ โอเค ถึงเวลาคุมพื้นที่ฮะ โอเค ไม่ให้ศัตรูออกมาประตูนี้ได้นะครับ ก็เลยปาระเบิดไฟไป Concussion ซ้ำฮะ โอเคฮะ ถ้าสมมติคุณปาระเบิดไฟพร้อม Concussion หรือว่าระเบิด Concussion แล้วก็โอ้ยชิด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  เนี่ยฮะ lightweight มันจะทำให้ตอนวิ่งเราค่อนข้างจะไวนะครับก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับผมโอ้ตายจนได้ฮะประโยชน์ยังไงมาอย่างนี้ก็ตายเหมือนกันนะครับโอเคนะชึบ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  ต้องไวฮะว่องไวต้องใช้ความว่องไวให้เป็นประโยชน์นะครับอันนี้เราวิ่งเร็วขึ้นตั้ง 10% เลยนะครับผมโอ้โหศัตรูยิงรถระเบิดฝั่งเราตายเพียบเลย โอเคฮะ อุ้ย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 ชึบ โอเคผมขอไม่ยืนแล้วกันอุ้ยเนี่ยดักไปศัตรูต้องมาแน่นอนฮะชึบ ชึบ ชึบโอเคฮะยิงดักศัตรูไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าศัตรูมาเนี่ยยังไงเราก็มันต้องผ่านไอ้ operator skill ของเรานะครับผมโอเคนะมันจะทำให้การดักยิงของเรานะฮะดีขึ้นนะครับผมเห็นไหมได้ kill อีกแล้วจาก operator skill นะครับโอเคเปิด UAV ไปฮะเพื่อมองหาศัตรูนะครับว่าศัตรูอยู่ไหน โอเคฮะ headshot headshot ชึบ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 เหมือนเดิมฮะมี SAM turret ก็กดเลยนะครับเผื่อศัตรูมี UAV อะไรอย่างเงี้ยก็จะสามารถทำลายไปเลยโดยที่เราไม่ต้องไปใส่ใจมากนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาperk Cold Blood มาด้วยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องติดตั้งแท SAM turret มานะครับ ถือว่าเป็น combo skill นะครับผม ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ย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  ซึ่ง score streak นะครับอย่างที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะขยายความเอ้ยไม่ใช่เรื่องของ perk นะครับเดี๋ยวผมจะขยายความในคลิปอื่นนะครับผมเพราะถ้าอัดมาคลิปเดียวเนี่ยมันยาวแน่นอนฮะกลัวจะไม่มีคนดูนะครับผม โอเคนะซึ่งไม่มั่นใจว่าจะเริ่มในซีซั่นไหนด้วยนะครับเพราะผมกะ จะเปลี่ยนเรื่องการลงคลิปของช่องนะครับแล้วก็รูปแบบคลิปของช่องเป็นนิดนึงด้วยนะครับเพื่อที่จะ ให้คนเขาเรียกว่าอะไรฮะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหตายจนได้ เหมือนแบบมอบความรู้ให้ท่านผู้ชมนะครับว่าเอ้ยผมมีอะไรบ้างแล้วก็มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเลยนะครับแล้วก็พยายามเขาเรียกว่าไงนะ ไขข้อข้องใจท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมก็ถ้าสมมติสงสัยอะไรก็ถามกันมาได้เรื่อยๆเลยนะครับผมตอบทุกคอมเมนต์เลยนะ โอเคฮะชึบชึบชึบ โอเคฮะ ปึ๊บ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 ชึบชึบชึบอู้ชึบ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 โอเคฮะโอ้ยตกใจตกใจ ชึบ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 เปิด UAV ฮะเหมือนเคย ชึบชึบชึบ โอเคครับผม ชึบ โอเค SAM turret ได้อีกแล้วชึบชึบ อาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ EMP อันใหญ่สักทีเพราะผมเผื่อว่าถ้าสมมติศัตรูมีป้อมปืนหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะจะทำให้เราสามารถทำลายได้นะครับโอเคครับก็จบลงไปแล้วนะครับในส่วนของ gameplay ก็น่าจะเห็นรูปแบบการเล่นแล้วนะครับว่าเซต SMG เนี่ยควรจะเล่นประมาณยังไงดีนะครับในการเซตรูปแบบนี้นะครับผมก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นปืน SMG นะครับผม ก็ก่อนจะจากกันไปฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับช่วงนี้ผมก็ เสียงแหบนะครับไม่สบายก็ต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะครับผม ก็เจอใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะ บุย